หล่มสัก
สวัสดีครับแฟนเพจวันนี้เราก็มาดูควายสวยงามของฟาร์มของพี่โอนะครับ
ตรงนี้
ครับ
ชื่อฟาร์มอะไรนะพี่โอ
คอกควายชอช้างหล่มสักครับผม
คอกควายชอช้างหล่มสัก
ครับผม
พี่โอจะเน้น วัวตัวเมียส่วนใหญ่เพราะว่าในฟาร์มนี้
เป็นตัวเมียครับเป็นตัวเมีย
จะเน้นผสมเทียมผสม
ผสมเทียมครับเน้นผสมเทียมที่นี่ไม่มีพ่อพันธุ์ก็คือลูกเกิดทุกตัวเป็นลูกที่ผสมเทียมครับ
ไม่มี คือเราเลี้ยงเนี่ยเรากำหนดเองได้แตกต่างได้ไม่จำเป็นต้องมีพ่อพันธุ์เราก็ซื้อน้ำเชื้อมาก็ได้เนาะ
เราสามารถเลือกพ่อพันธุ์ที่จะผสมได้ว่าเราอยากได้ลูกพ่อนั้นพ่อนี้คือเราเอาพันธุกรรมมาไว้ในท้องเขานะครับ
อืม ใช่ ขอให้ตัวเมียเรา
อ่า
งามๆสุขภาพแข็งแรงเราก็สามารถที่จะเลือกที่จะได้หลานยังไงได้เนาะ
ครับ เราเลือกพ่อได้ก็คือไม่
เลือกหลาน
ได้จำกัดว่านั่น
พี่โอตัวลูกนี่ก็ผสมเทียมใช่ไหม
ครับ ตัวนี้ลูกผสมเทียมครับ
มีชื่อไหมพี่
ตัวนี้
ตั้งชื่อยังขี้อายเนี่ย
วันวิสา
โอ้ยวันวิสา
ตัวนี้วันวิสา เพราะมันออก วันวิสา
อ๋อวันวิสา
พี่โอแต่ส่งวันวิสางามไหมนะตัวผู้ป่ะนะ
ตัวเมียครับ
อ๋อ
ตัวเมียครับตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย กับแม่ลูกผ่าลูกผสม
ว่าแล้วบิ๊กอุทัยมาอีกแล้ว
ตัวนี้ก็คือเป็นลูกผสมกับบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัยฮะ
ครับค่อนข้างจะ
ละเมื่อวานที่เราไปก็มีบิ๊กม้าเอกของป่ายาว
แน่น อ่า
ลูก2 ขวบดำรอเลย
ครับ บิ๊กมาเอ็กของป่ายาวครับก็คือออฟโอ้ใหญ่ใหญ่ครับตัว
ไม่
ไง 2
นั้นใหญ่ครับ
ไม่เอาไว้เนาะไม่ได้เปิดนะหรือว่าเปิดอยู่ครับ
ปี
ก็ควายทุกตัวมันก็มีมูลค่าของมันนะครับ
ครับครับ
ถ้ามีผู้ใดมามักมาถูกใจอย่างเงี้ยครับมันมีมูลค่า
มันแล้วแต่ความพอใจแล้ว
ครับ
ถามว่าทุกตัวมันมีมูลค่าถ้าถูกใจก็คือขายได้ทุกตัว
ครับ
คือราคามันไม่
อ่า
สอบถามได้เนาะอยู่เนาะ
ตายตัว
สอบถามได้หมดครับ
ครับครับ
เข้ามาคุยมาพูดคุยกันครับ
งามนะตัวนี้ตัวเมีย อุ้ยบังอาจารย์มานะผมนี่
ระวังระวังได้อยู่
คือผู้งามอ่ะตัวนี้
ตัวนี้ให้ลูกเด่นเลย
จากตัวแล้วครับเนี่ยน้องไอ
ตัวนี้ให้ลูกตัวที่สองครับตัวแรก
ตัวนี้ให้ลูก ตัวที่สอง
แม่ที่สอง
ครับตัวแรกออกตัวนี้ออกลูกแฝด
เฮ้ย
<laughs> ไปแล้วลูกเขาไปแล้ว
ลูกแฟด
ก่อนตัวนี้เป็นลูกแฝด
สุด อ๋อไปทางแฟดเลยที่
ครับ
ไปทางใดครับพี่โอ
<laughs> ตอนนี้นำบ่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้ว
จำบ่ได้ละคือมันออกมาเลย
บ่คิดฮอดบ่คิดฮอดที่น้อยปล่อยแล้วเป็นธุรกิจเนาะ
บ่ ครับมันเป็นธุรกิจแล้วครับ
ซื้อยังครับตัวแม่น่ะ
ตัวแม่นี่ซื้อ
วันวิสาตัวเมียนี่ให้
แม่ตัวนี้แม่ จำปี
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 แม่จำปีลูกวันวิสาครับลูก
ลูกวันวิสา วันวิสาครับ วันวิสานี่กี่เดือนครับนะครับเดือน
ตัวนี้ได้9 เดือน
9 เดือน
จะเข้า9 เดือนแล้วครับ
ครับครับ
เพิ่งจะแทงสะพายไปได้3
9 เดือน
วันนี้
ครับ
พี่โอมีระดับแชมป์น้องวันไอ้น้อง น้อง
ครับ
ตัวเนี้ย
นะครับ
มีแชมป์ป่ะครับเนี่ย
ตัวนี้
ยังครับ
ยังเอาบ่ใคร
ยังนะครับ
คือชุดนี้เป็นควายพัฒนาเนาะพี่เนาะ
ได้ไปประกวด ครับ
ควายพัฒนาในวงการควายก็คือควายตัวนี้เป็นลูกผ่ามูล่าไม่ใช่ไทยแท้
อ๋อ
เป็นลูกผสม
มูล่ามูล่ามูล่า
เราเอาลูกผสมมาแล้วใส่พ่อเป็นไทยคือบิ๊กอุทัย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ก็ดึงมาเป็นไทยร้อยประมาณนี้ครับคือการพัฒนาสายพันธุ์เนาะ ครับยืมแม่เข้ามาคือแม่มูล่าเป็นลูกผ่ามูล่า เป็นพลังน้ำนมของเขาก็คือให้ลูกมาประมาณนี้ครับ
น้องเขายังเขินอยู่เก่ง
ครับเพิ่งแทงสะพายวันพุธที่ผ่านมาครับ
น้องจำปี 9 เดือน
อืม
เนี่ย
พี่โอเฮ็ดเองไหมหรือว่ามีคนเฮ็ดพัน
ทำเองทุกอย่างครับนี่แขกทำเอง
อ๋อ ต้องทำเองเนาะ
บ้าน
ครับทำเอง
ซื้อบ้านทียังอยู่นี่หมดเลยครับมันตอนเนี้ย
ตรงนี้เป็นที่ของพี่ชายครับ
ของพี่ชาย
พี่ชายคือชอช้าง กับพี่ช้างหล่มสักของเราพ
อืม
ครับผีม
่ชายคือให้ผมเป็นผู้มาบริหารดูแลตรงนี้
อืม
อืมครับ
ก็คือซอยกันเลี้ยง
ครับซอยกัน
ซอยกันเลี้ยงซอยกันดูแลกับมือน้ำโอเล่นู่นนะตัดหญ้าอยู่พุ่นนะ
<laughs> แบ่งแผนกกัน
โอ้ครับ เป็นแผนก
กับซอยกันเลี้ยงนี้ครับ
พี่โอยากคือใช้ไล่เนาะ มือหนึ่ง
แปลงหญ้ามันร่วม30ไร่ครับตอนนี้เนาะใช้หญ้าตัวเองก็คือบ่ตัดหญ้าอย่างอื่นเลย
แต่ ต่อตัวนี้ต้องเอามากองให้จักกิโลไล่บ่ครับต่อตัวต่อ
เฉลี่ย คาบหนึ่งก็ประมาณสัก20กิโล
ต่อตัว20 กิโลต่อตัว
20-30 กิโลประมาณนี้ก็คือ2คาบเช้าเย็นก็
ครับ อืม
รวมก็50กิโล
แต่น้ำก็ไม่เปลืองนะน้ำเอาไว้ที่เดิม
เฉพาะหญ้า น้ำหญ้าประมาณนี้
ที่ไม่ คือการเลี้ยงแบบสวยงามเนี่ยก็คือให้เขาอยู่ครอบครัวใครครอบครัวมันใช่ไหมพี่สังเกตดู
ครับผมก็คือจะ
แม่ลูกใครแม่ลูกมัน
ครับถ้ายังไม่ได้แยกอย่างนี้ก็คือนี่เตรียมตัวแยกแล้วครับจะหย่านมแล้วครับ
อ๋อ
แยกก็คือจะไปอยู่อีกคอกหนึ่งคอกขุนคือคอกบำรุงเด็ก
อืม อืม
อืม
ตัวนี้ลูกเขาก็คือแยกไปอยู่ตรงนู้นแล้วครับ
พี่โอตามประสบการณ์การเลี้ยงเนี่ยนิสัย ควายสวยงามเนี่ยมันนิสัยใจเย็นไม่ดุร้ายไม่อะไร
นิสัยควายมันอยู่เป็นทุกตัวก็คือมันอยู่ที่เราจะ
จะ
ทำกับมันแล้วถ้าเรารักมันดูแลมันมันก็อย่างนี้
อ๋อ อ๋อมันก็จะ
เชื่องครับเชื่อง
มันถ่ายทอดทางความรู้สึกกันได้เนาะ
ครับ
บางคนที่แบบ
เขาจำเจ้าของได้จำได้ว่าเขาผูกพันยังไง
อืม เราไม่เคยทำร้ายเราไม่เคยทำให้เขาเครียดก็ไม่เป็นไรอืม
ครับ ครับเราก็เอาใจเขาหน่อยบางที
อืม โอ้นะ
<laughs> มีเวลาเล่นกับมันเนาะครับ
นี
อืม่
จำปีครับ
นี่จำปี
ใช่
ครับก็คือนี่ลูกนี่นางเอกครับ
ครับ
นางเอก
น่ารักน่ารักสวยๆหลายตัวเลย
เอาไปอยู่คอกนี้ครับ เป็นโอกาสดีครับนี่
อืม โอ้หลายตัว
เยี่ยมชมอยู่ใกล้ๆด้านซ้ายครับอยู่ที่ หล่มสัก
ฝั่งพี่โอเว้าสำเนียงบ้านเฮาดีกว่า
ขึ้นลมสักลมเก่า
ลมสักลมเกาครับพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยห่างกันบ่เกิน30กิโลครับ
<laughs> เว้าซะนี่เหมือน
ลมเก่า
เราเป็นทางการแล้วมาเว้าซะนี่มันง่ายกว่า
แม่นครับ
บ่ถึงหล่มสักครับ
เว้าบ้านเฮานี่แหละครับเฮา
อืม เออ
ขึ้นอยู่บ้านน้ำกอดิ
ครับตรงนี้ขึ้นบ้านน้ำกอครับ
อ๋อบ้านน้ำกอ
บ้านน้ำก้อ
เฮ้ยพี่โอส่วนใหญ่บ้านน้องก้อยน้ำท่วมดูๆเห็นบ่
บ้านน้ำก้อ
ครับน้ำท่วมมีมาจากห้องปูนะครับ
บ่
ไหล
อ๋อ
มันเป็นน้ำปลาไหลมาแต่ก่อนมันบ่มีอ่างเก็บน้ำ
อ๋อ ไม่โซน อ๋อโซนนี้นะแต่ที่นี่ไม่ท่วมแน่นอนครับน่าจะอยู่
นี้
ตรงนี้ไม่ท่วมครับตรงนี้
ที่สูง
อันนี้อีกแม่หนึ่งครับ
เป็นของ
อืม
แม่หนึ่ง
ตอนนี้ก็คือเป็นแม่พัฒนาอีกแม่หนึ่ง
แม่พัฒนาอีกแม่หนึ่ง
อืม
ครับก็คือเป็นแม่ควายที่ก็คือแนวทางก็คือพัฒนา
อืม อืม
ตอนนี้ท้องเพิ่มโชค
โอ้เพิ่มโชคเพิ่มโชคของพี่ชิด
เพิ่มโชคครับเพิ่มโชคของพี่น็อตก้านรงค์
ของพี่น็อต
อืม
ครับอยู่เพชรบูรณ์อีกฝั่งหนึ่งครับอยู่บึงสัมพันธ์
ครับครับครับ
บึงสะพานผมถามพี่เขาอยู่ว่า
ครับ ตอนนี้ผสมตัว
จะไปหาพี่ของเขาอยู่
ตอนนี้ผสมตัวเพิ่มโชคมาครับ
พี่เขาอยู่กรุงเทพอยู่ตอนเนี้ยอยู่ปทุมอยู่ว่าจะไปฟาร์มพี่เขาอยู่
ไอ้ตัวนี้ลูกนะ
อืม
บอกครับตัวนั้นเป็นลูกปานสุรินทร์ก็คือเรานำเข้ามาก็คือเป็นควายแม่สาว
คนแบบ อ๋อครับ แม่สาว
ยังไม่ได้ผสมครับยังเด็กอยู่
ครับครับ
ก็คือเราเห็นโครงสร้างมาแล้วก็คือวางแผนจะมาเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่ง
คือควายสวยงามเนี่ย ควายสวยงามก็จะมีเครือข่ายที่ดูแลกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็คือที่รักในส่วนของ
อ่า อ่า ครับผมเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันก็คือ
การดูแลควายเหมือนกัน ครับ
รักกันประมาณนี้
แต่ถ้าคนด้านซ้ายสนใจเนี่ยก็เริ่มมาศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าบ้านพี่เมืองน้องเราศึกษาเราต้องมาเลี้ยงประยุกต์เนาะเนาะพี่โอเลี้ยงแบบใหม่สมัยใหม่ดูแลเอาใจใส่หลายกว่าเก่า
โอ้ ขับมาหากันเรื่อยๆครับ ครับ เลี้ยงแบบเขาเอิ้นเลี้ยงแบบป่านี้เนาะครับบ่ได้พาเดินเลาะกินคือแต่ก่อน
มัน แม่นกินหญ้าคือแต่ก่อน
ก็คือหญ้าของกับ
อืม
มีแปลงตัดแปลงพุก
อืมอืม
คือเช้ามาเขาปล่อย9 โมงเขาเข้าคอกก็กินหญ้าในคอก
อืม ครับแล้วเบิงก็สุขภาพดีควายก็คือเป็นดูเป็นอย่างที่มันเชื่องๆคือบ่เรื่องมาก
อ่า การบำรุง ก็สุขภาพก็คือเรามียาฆ่าพยาธิบำรุงคือตามรอบมันเนาะ
อืม
ครับ
ครับก็คือพวกเหาพวกพยาธิก็คือไม่มี
เออ อืม พี่โอ๊ตสำคัญคือพยาธิ
ครับพยาธิสำคัญครับพยาธิก็สามอย่าง
อืม อืม
พยาธิภายนอกภายใน
อืม
เม็ดเลือด
ภายนอกนี่อีหมาก็ได้พวกแมลง
ภายนอกก็คือผิวหนังนี่นะเหาเห็บเหา
อืม อ๋อมันมีมาวางไข่ไว้อืม
เราใช้ภายนอก เห็บเหาแมลงวัน ภายในก็คือพวก พยาธิตัวตืดตัวอย่าง
อืม
เราก็ต้องลุให้มันออก
อ๋อต้องมันบ่ให้มันชื้นบ่หยังเนาะก็คือคอกก็ต้องลง
คอกที่นี่ก็คืออีเก็บขี้เก็บยัง
อืมเก็บทันทีอืม
ทุกมื้อครับ ทุกมื้อ มาแล้วนั่นมือน้ำผม
อืม เอาแล้วเอา
สวัสดี
<laughs>
แล้ว
ครับ
มือน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของใบเงินนะ
<laughs> โอ้
ของใบเงิน
เจ้าของแชมป์
โอ้ตัวนั้นนะตัวแชมป์
แชมป์นั่นแหละเจ้าของเงินนะ
จากแชมป์ก็ครับตัวนั้นจากแชมป์ก็
เดี๋ยวแม่นาทีนะ
ระดับประเทศจากถ้วยก็
อ่า ที่หนึ่งต้องสามถ้วยครับ
โอ้ขากันเดี๋ยว
อ่า ที่หนึ่งครับแต่บ่ได้แต่แกนแชมป์ครับบ่ได้แต่แกนแชมป์ก็คือเอาแชมป์มารวมกันคือตัวเมียจะมีสี่ห้ารุ่นเอาสี่
อืม แกนแชมป์นี่คือแชมป์ และ อืม
ห้ารุ่นมารวมกัน
อืม
ว่ามาชิงที่หนึ่ง
อ
ทุกรุ่นืมารวมกันแล้วก็ชิงที่หนึ่งเป็นแกนแชมป์แต่ก็คือได้ยังไม่ได้แกนแชมป์
ม เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะได้เบิ่งแชมป์กันแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อย
ระดับแชมป์ตัวนั้น
ครับ
อืม
ขอถ่ายรูปด้วย
อืม
ครับ
อีกทีหนึ่งอันนี้เอาข้อมูล
ไหน งามงามควายสวยงาม ก็
เป็น
ตอนนี้นะครับอยากให้เปลี่ยนมุมมองใหม่การเลี้ยงควายของคนด้านซ้ายบางทีก็เลี้ยงแบบมีแต่พวกแค่เลือน้อยแล้ว
ครับ อ่า มันเสี่ยงครับเราไปตัดหญ้าตามธรรมชาติเนาะยาฆ่าแมลง
เออ
ยาฆ่าหญ้า
อืมสำคัญ
ถ้าพลาดมาครั้งเดียวควายเสียเลย
ทั้งฝูงเนาะอืมจริง
ครับ คือควายตั้งท้องนี่จะหลุดแบบ บ่เหลือเลย
ๆอืม
คือลูกในท้องจะหลุดเลย
ครับคือสำคัญนะครับ
อ่า เราต้อง
เราเลี้ยงเนี่ยเราสามารถที่ดูแลเรื่องหญ้าได้
แมน
เราคัดกรองหญ้าเอามาให้ของเรากินได้
ครับครับ
คือเลี้ยงปล่อยเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงเรามั่วส่วนเพื่อ
โอ้โห
ใส่ยาใส่หยัง
ครับฉีดยาฆ่าหญ้ามันอย่างเงี้ยไปได้ครับอยู่กับความเสี่ยงเนาะครับเรื่องเนี้ยเรา
ฮูบงอะเนาะฮูบง แม่นๆเราเฮ็ดเองบริหารจัดการเองเบิ่งตัวนี้ก็ได้ครับพี่
ครับอันนี้ก็ซ่อมตัวนะครับเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือแม่เหลืองแม่เหลืองนี่ก็คือได้มาจากพี่วินัยเต่าสุภาพ
อืม อืม
หน้าข้อคุ้มกับพี่อเนกเป็นสายดาว ดาวซีพีนะครับ
โอ้
อืม
ดาวซีพีโอ้
ครับกระดานหลังลำตัวอาจจะไม่ใหญ่มากแต่การส่งลูกส่งอะไรมันดีเนาะกระดานหลังลำตัวมันจะสวยครับเป็นลำยาว
อืม <chuckles> ดูมันซิ่งดี
อ่า
คนแปลกหน้า
ตัวนี้มันจะขี้สงสัย
คือสงสัยอะ เออสงสัยเบิ่งสายตามาทำอะไรกันวะไม่คุ้น
ใส อันนี้ก็
ลูกชายลูกชายครับ
อ๋อเป็นลูกชาย
ครับลูกชาย
โอ้น่าจะใหญ่
ครับก็
ใจเย็นนะ
ปีกว่า
นะครับ
เบิ่งก็คือเป็นคนสุขุมบ่เรื่อง
ๆเชื่องเชื่องเชื่อง
ปีกว่าๆครับลูกชาย
มากใจเย็น เด้งๆ
ครับ
แม่ก็สายพันธุ์จากดาวพีซี
ดาว CP
ดาวซีพี
ครับได้มาจากอุทัยตัวนี้ครับ
ไทยมันยาวอยู่แล้วเนาะ
ครับก็คือเป็นไส้อุทัยร้อยครับ
พี่โอ๊ตน้ำลาย
ครับ
มันออกมานี่มันหิ้วหรือว่าจะหรือว่ามัน
มัน
นี่
ปกติ
เคี้ยวเอื้องครับเคี้ยวหญ้าเคี้ยวเอื้อง
นี่ประเภท ตัวนี้เนาะครับตัวนี้แหละแชมป์นะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือ
แกรนด์แชมป์เลยเนี่ย
ตัวนี้แชมป์ครับตัวนี้
แชมป์ระดับประเทศหลายสนามครับ
นี่ใหญ่ครับ หลายสนามครับ
หลายสนามครับ
ตัวนี้
ชื่อว่า
แม่ใบเงิน
น้องใบเงินน้องใบ
ใบเงินโอ้ตัวนี้เองผมเห็นแต่รูป
ใบเงิน
เงินนะน้องใบเงิน
มาดูของจริงครับผมเห็นแต่ ใน YouTube เห็นแต่อยู่ในเฟซครับนี่ใบ
ครับใบเงินก็
น้องใบเงินนะ
เงินครับตัวจริงครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์แล้วครับขึ้น
สาว
เป็นแม่พันธุ์
ทำเนียบแม่พันธุ์การประกวดก็คือจะไม่ค่อยไม่ทำละ
ไม่ยุ่งแล้วไม่ไปละ
ครับไม่ประกวดแล้วเพราะได้แชมป์มาแล้ว
ก็คือ เข้าได้เนาะพี่
ครับเข้าเลยครับ
ครับโอ้ไม่
น้องใบเงินสวยๆ
ถ้ามีโอกาสบางทีแล้วก็ไปเที่ยวสนามก็ไปอยู่ครับถ้าไม่ไกลเนาะแต่ถ้าไกล
ครับครับ ครับ
พี่โอ๊ตแถวนี้สนามพี่จัดดูบ้งไหนครับอยู่จังหวัดไหนฮะ
ผม วันที่23 24ก็งานท่าวุ้งลพบุรี14 ตุลา เดือนหน้า
ศรีตุลาท่าวุ้งลพบุรีอ๋อ
เริ่มฤดูกาลประกวดก็ตุลา
มา
งานท่าวุ้ง
ก็คือสนามโซนนี้ก็มีอยู่ลพบุรีนี้
ท่าวุ้งเป็นงานแรกครับ
อ๋อแถวลมสักแถวบ้านเฮามีจัดบ่ครับ
แล้วก็เดือน บึงสัมพันธ์งานบึงสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็ถือว่างานใหญ่
ใหญ่ อ๋อบึงสัมพันธ์ก็ใกล้อาจารย์
แต่ปีนี้ก็จัดครับงานบึงสัมพันธ์ของก็จัดอยู่
อ๋อครับ
งานบึงสัมพันธ์
ก็ถ้า ใครอยากจะมาดูควายสวยงามเนี่ยก็บึงสัมพันธ์ก็ฟังข่าวไปเรื่อยๆนะครับ
บึงสัมพันธ์เดือนกุมภา
ประมาณเดือนกุมภา
ครับ
โอ้จัดบ่ดูดิครับ
งานกระบือแห่งชาติก็ประมาณเดือน18 ธันวา
อืม
ที่สกลเหมือนเดิม เพราะว่าคลอด สนามประกวดออกมาแล้ว
อันนี้ให้ลูกจาก ตัวแล้วครับของใบ
ตัวนี้ ลูกสองในท้องลูกแรก
ฮะ
ขายไปแล้วครับ
คือมีแต่แฝดอะ
บอลูกแรกขายไปแล้วบอแมนแฟครับตัวนี้ก็คือเป็นควายสาวฟันเพิ่ง3
พี่ อืม อ๋อ
คู่ เพิ่ง4 ปีครับ
ควายสาว4 ปี ฟันน้ำนมมีแบบหลุดไปแล้วแบบนั้นคือคนป่ะครับ
แมนครับตัวนี้ฟันสามครับเนี่ยฟันสาม
อืม
ควายฟันสามถ้าเข้าประกวดก็คือเป็นฟันสามคู่เป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ
มีฟันน้ำนมฟันแท้หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ก็คือไล่ตามฟันเนาะเอาฟันเป็นเกณฑ์ครับ
อ๋อ ดูฟันเนี่ยเป็นอายุได้เลยอืม
ครับตัวนี้ก็อายุก็4 ปี4 ปีหน่อยๆ ก็ยังโตได้อีกครับ
อายุควายแท้ที่มันนี่ ไปจากเขานี่มันจักปีครับพี่โอส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ถึง20บ่
ถ้าเลี้ยงดีๆครับมีถึง30 ปีครับ
อ๋อ
แม่แกเมียเขาก็30 ปีได้อยู่แต่หลักๆก็20
อืมอืม
กว่าปีนี้ได้ครับ
ประมาณนั้นอ๋ออายุควาย
ลูกก็ประมาณจัก ถ้ามันออกปีต่อปีก็ได้ประมาณ20 ตัว
โอ้
แต่ถ้าการผสมเทียมมันอียื้อได้ช้าแดบางทีก็ได้10 กว่าตัวบางนี้ครับ
อืม คือมีแม่พันธุ์ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะให้ลูก10ตัวก็ได้ก็คือในช่วงอายุหนึ่งของเขา
10 ตัวอย่างต่ำละ
ครับ
ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ตัวนี้ก็คือ
จะ
ท้องครับ
ลอง ฟังราคาดูหน่อยได้ไหมครับในตัวเนี้ย พอได้ไหมครับ
มูลค่าเนาะผมว่าคิดเป็นมูลค่าดีกว่า
ครับมูลค่านะ ครับมูลค่านะ
มูลค่าก็คือประมาณสัก4 ล้าน
4 ล้านครับตัวนี้
4 ล้านครับ
โอเคครับ
มูลค่าก็คือเรา ไม่ได้ว่าราคาซื้อขายนะถ้าเป็นการซื้อขายกันจริงอย่างนี้ก็คือเป็นราคาจริงที่ว่าซื้อขาย
ใช่ใช่ใช่ ครับใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับความพอใจ
ขึ้นอยู่กับความพอใจ
ใช่
ผู้งามเด้นะแล้ว
ครับใหญ่มาก
ส่วนใหญ่มีแต่ผสมเทียมเนาะบ่ได้ผสมแบบธรรมชาติแค่
ครับตอนนี้ผสมเทียมครับตอนนี้ท้องเอกมงคล
อืม
11แกรนด์แชมป์
โอ้
เอกมงคลไร่โสภีอุดรธานีของพี่กุศล
โอเคครับตัวด้วย
นี่กำลังท้อง
กำลังท้อง
อืม
ตอนนี้ท้องเอกมงคลครับ
ครับครับ
ได้5 เดือนแล้วครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราอาจจะได้เห็นน้องของใบเงิน
ครับ
ช่วงที่มีตัวเบบี้น้อยๆนะครับ เราอาจจะได้มาดูกัน
ครับส่วนสูงก็นี่แหละ155 บวกไปละจะ 160ไปละ
โอเคสำหรับผมก็ ขอบคุณพี่โอมากนะครับครับสวัสดีครับ